สวัสดีครับ เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนของเช้าวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม 2565 ว่ามีคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ มาเริ่มที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเป็นนัดที่ 29 ไบรตันก็เปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูล0-2 ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากหลุยส์ ดิอาซและจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เบรนท์ฟอร์ดก็เปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่2-0 ซึ่งในเกมนี้อีวานโทนี่ซัดคนเดียวไป 2 ประตูในนาทีที่ 85 และจุดโทษในนาทีที่ 94 ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเบียดชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป3-2 เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากแฮตทริกของคริสเตียโน โรนัลโด ส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากจุดโทษของแฮร์รี่เคนและการทำเข้าประตูเองของแฮร์รี่แม็กควาย และนั่นก็ทำให้ตารางอันดับคะแนนล่าสุดในตอนนี้ อันดับที่ 1 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 69 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นลิเวอร์พูลมีอยู่ 66 คะแนน อันดับที่ 3 เป็นเชลซีมีอยู่ 56 คะแนน อันดับที่ 4 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอยู่ 50 คะแนน อันดับที่ 5 เป็นอาร์เซนอลมีอยู่ 48 คะแนน และอันดับที่ 6 เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดมีอยู่ 48 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางในตอนนี้ อันดับที่ 18 เป็นเบอร์ลี่มีอยู่ 21 คะแนน อันดับที่ 19 เป็นวัตฟอร์ดมีอยู่ 19 คะแนน และอันดับที่ 20 เป็นนอริชซิตี้มีอยู่ 17 คะแนน ผลฟุตบอลเยอรมันบุนเดสลีกาซึ่งเป็นนัดที่ 26 ฮอฟเฟนไฮม์เสมอกับบาเยิร์นมิวนิกไป1-1 ไฟบวกเอาชนะโวล์ฟบวกไป3-2 ยูเนียนเบอร์ลินเสมอกับสตุตการ์ดไป1-1 และมึนเช่นกลัดบัคเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป2-0 ส่วนตารางอันดับคะแนนล่าสุดในตอนนี้ อันดับที่ 1 เป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ 60 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีอยู่ 50 คะแนน อันดับที่ 3 เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีอยู่ 45 คะแนน อันดับที่ 4 เป็นไฟบวกมีอยู่ 44 คะแนน อันดับที่ 5 เป็นฮอฟเฟนไฮม์มีอยู่ 44 คะแนน และอันดับที่ 6 เป็น RB ไลป์ซิกมีอยู่ 41 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางในตอนนี้ อันดับที่ 16 เป็นสตุตการ์ดมีอยู่ 23 คะแนน อันดับที่ 17 เป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินมีอยู่ 23 คะแนน และอันดับที่ 18 เป็นกรอยเทอร์เฟิร์สมีอยู่ 14 คะแนน ผลฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีซึ่งเป็นนัดที่ 29 ซาแลนิตาน่าเสมอกับซัสโซโลไป2-2 สเปเซียเอาชนะกายาลีไป2-0 ซามโดเรียแพ้กับยูเวนตุสไป1-3 และเอซีมิลานเอาชนะเอมโปลีไป1-0 ส่วนตารางอันดับคะแนนล่าสุดในตอนนี้ อันดับที่ 1 เป็นเอซีมิลานมีอยู่ 63 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ 58 คะแนน อันดับที่ 3 เป็นนาโปลีมีอยู่ 57 คะแนน อันดับที่ 4 เป็นยูเวนตุสมีอยู่ 56 คะแนน อันดับที่ 5 เป็นอาตาลันตามีอยู่ 47 คะแนน และอันดับที่ 6 เป็นโรม่ามีอยู่ 47 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางในตอนนี้ อันดับที่ 18 เป็นเวเนเซียมีอยู่ 22 คะแนน อันดับที่ 19 เป็นเจนัวมีอยู่ 18 คะแนน และอันดับที่ 20 เป็นซาแลนิตาน่ามีอยู่ 16 คะแนน ผลฟุตบอลลาลิกาสเปนซึ่งเป็นนัดที่ 28 เลบันเต้เสมอกับเอสปันยอนไป1-1 กรานาดาแพ้กับเอลเช่ไป0-1 บียาเรอัลเอาชนะเซลตาบิโก้ไป1-0 และเกตาเฟ่เสมอกับบาเลนเซียไป0-0 นั่นก็ทำให้ตารางอันดับคะแนนล่าสุดในตอนนี้ อันดับที่ 1 เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ 63 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นเซบีย่ามีอยู่ 55 คะแนน อันดับที่ 3 เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ 51 คะแนน อันดับที่ 4 เป็นบาร์เซโลนามีอยู่ 48 คะแนน อันดับที่ 5 เป็นเรอัลเบติสมีอยู่ 46 คะแนน และอันดับที่ 6 เป็นบียาเรอัลมีอยู่ 45 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางในตอนนี้ อันดับที่ 18 เป็นคาร์ดิฟมีอยู่ 24 คะแนน อันดับที่ 19 เป็นอาราเบสมีอยู่ 22 คะแนน และอันดับที่ 20 เป็นเลแวนเต้มีอยู่ 19 คะแนน ส่วนผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษซึ่งเป็นนัดที่ 37 บาร์นลีย์เสมอกับฟูลแลมไป 1-1 บรอนมัธเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ไป 2-0 แบล็กเบิร์นโรเวอร์แพ้กับบริสตอลซิตี้ไป 0-1 โคเวนทรีเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 4-1 มิลวอลเสมอกับมิดเดิลโบไป 0-0 นอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอกับเรดดิ้งไป 0-0 คาร์ดิฟซิตี้เสมอกับเปรสตันไป 0-0 แบล็กพูลเอาชนะสวอนซีซิตี้ไป 1-0 ปีเตอร์โบโรเสมอกับสโต๊กซิตี้ไป 2-2 และเบอร์มิงแฮมเสมอกับฮัลซิตี้ไป 0-0 นั่นก็ทำให้ตารางอันดับคะแนนล่าสุดในตอนนี้ อันดับที่ 1 เป็นฟูลแลมมีอยู่ 77 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นบรอนมัธมีอยู่ 65 คะแนน อันดับที่ 3 เป็นฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มีอยู่ 63 คะแนน อันดับที่ 4 เป็นแบล็กเบิร์นโรเวอร์มีอยู่ 58 คะแนน อันดับที่ 5 เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีอยู่ 57 คะแนน และอันดับที่ 6 เป็นลูตันทาวน์มีอยู่ 57 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางในตอนนี้ อันดับที่ 21 เป็นเรดดิ้งมีอยู่ 29 คะแนน อันดับที่ 22 เป็นบาร์ลี่มีอยู่ 25 คะแนน อันดับที่ 23 เป็นดาร์บี้เคาน์ตี้มีอยู่ 24 คะแนน และอันดับที่ 24 เป็นปีเตอร์โบโรมีอยู่ 23 คะแนน และปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลเจลีกดิวิชั่น 1 ซึ่งเป็นนัดที่ 4 คอนซาโดซัปโปโรเสมอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป 1-1 จูบิโลอิเบตะเสมอกับกัมบะโอซาก้าไป 1-1 ซิมิสุเอสพัทแพ้กับเซโรโซโอซาก้าไป 1-3 FC โตเกียวเอาชนะซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาไป 2-1 โชนันเบมาเร่เสมอกับเกียวโตแซงก้าไป 1-1 คาชิวะเรโซเอาชนะอวิสปาฟุกุโอกะไป 1-0 และคาวาซากิฟอนตาเล่เอาชนะนาโกย่าแกมปัสไป 1-0 และนี่คือผลฟุตบอลทั้งหมดที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ สวัสดีครับ